สวัสดีครับวันนี้งานงานเช้าจังหน่อยครับ กัน ผัดบวบใส่ไข่ครับวันนี้ ใส่ oil ลงไปเลยนะครับ garlic นะครับ ใส่ chicken ลงไปเลยครับต่อเนื่องเลย เนื้อเราสุกแล้วเราเอาไว้ขวดไว้ถึงๆแล้วก็ใส่ไข่ลงไปเลย เมื่อไข่เราเซตตัวแล้วก็ผสมกันเลยครับ ปรุงรสชาติด้วยซอสหอยนางพายุนะครับ ซีอิ๊วขาวซอสถั่วเหลืองครับ น้ำตาลนิดหน่อย พ่อใหญ่ซูไซครับ แต่งหน้าด้วยซีอิ๊วดำครับ พระเอกของงานครับบักบวบ ใส่เลย โรยหน้าด้วยพริกไทยนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ผัดบวบใส่ไข่ครับ เช้าๆครับ อร่อยมากครับ